สำหรับผมและศิษย์เก่าหลายๆท่านที่กลับมาช่วยเหลือมหาวิทยาลัยต่างก็มาช่วยด้วยความรักและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยของเราครั้งหนึ่งผมก็ตื่นเต้นที่ได้ศึกษาเรียนรู้ในบรรยากาศการเรียนการสอนที่มีอาจารย์แต่ละท่านเป็นกันเอง มีเพื่อนร่วมชั้นร่วมคณะร่วมมหาวิทยาลัยมีการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำมีความสนุกสนานทำให้มีความผูกพันจนกระทั่งถึงวันนี้ การได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นทำให้ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ผมประกอบธุรกิจผลิตเครื่องสูบน้ำสำหรับอุตสาหกรรมและการเกษตร ทำการผลิตเองทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การออกแบบหล่อหลอมแปรรูปประกอบแล้วก็จัดจำหน่าย มีผู้ผลิตเครื่องสูบน้ำสำหรับอุตสาหกรรมไม่มากในประเทศนะครับแต่ก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศและลดการขาดดุลการค้า การจะผลิตสินค้าให้เป็นที่ยอมรับของภาคอุตสาหกรรมต้องสร้างความเชื่อมั่นในสินค้า การที่ผมได้ศึกษามาจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มันมีส่วนสำคัญในการพัฒนาทักษะและความรู้ทางวิศวกรรม ทำให้ผมสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการผลิตการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการทำให้สามารถผลิตสินค้าที่ตอบสนองต่อภาคอุตสาหกรรมได้ครับ มหาวิทยาลัยควรพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็นไปในทิศทางที่ทันสมัย และตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ควรประสานงานกับองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งดึงความร่วมมือจากศิษย์เก่าเพื่อกำหนดแนวทางและการดำเนินการ ที่จะกระตุ้นให้นักศึกษาและคณาจารย์มีส่วนร่วมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างความรู้และนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมและสังคม เพื่อจะได้สร้างผลงานที่สามารถนำไปใช้งานได้จริง ควรสร้างโอกาสให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการฝึกงานกับภาคอุตสาหกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานและก็พัฒนาประเทศชาติในอนาคต ควรสนับสนุนให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมนอกห้องเรียนเช่นการแข่งขันทางวิชาการการแข่งขันทางวิศวกรรมการสร้างกลุ่มงานวิจัยหรือการสร้างโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรมและสังคมโดยกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการเรียน ควรสร้าง การเรียนที่สามารถจะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตสำหรับนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัย สำหรับนักศึกษาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือใส่ใจในการศึกษา แต่การศึกษามันเป็นเพียงใบเบิกทางในการทำงานแต่มันไม่ใช่หนทางสู่ความสำเร็จทั้งหมด การสร้างเครือข่ายจะเป็นตัวช่วยเร่งความสำเร็จให้กับชีวิต การสร้างเครือข่ายในระดับเดียวกับพวกเราก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งทางสังคมและวิชาการ ทำให้เราจะได้เจอกับนักศึกษาคนอื่นๆทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้อง เราจะได้พัฒนาทักษะทางสังคมการเรียนรู้และก็การทำงานเป็นทีม มีเครือข่ายอีกระนาบหนึ่งก็คือเครือข่ายที่เป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยเช่นครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ต่างๆที่อนาคตเราอาจจะต้องทำงานร่วมกัน ยังมีกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มที่เป็นศิษย์เก่านะครับ เป็นพี่ๆศิษย์เก่าที่เราอาจจะไม่ได้พบเจอ หลายท่านก็เข้ามาช่วยสนับสนุนพัฒนามหาวิทยาลัยอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพี่ๆหลังนี้ก็มีความรักและความภาคภูมิใจในมหาลัยของเรา นักศึกษาควรสร้างโอกาสและหนทางที่จะเข้ามาร่วมกับเครือข่ายศิษย์เก่า ที่สำคัญ พวกเราควรจะมีความรักและความภาคภูมิใจ พร้อมทั้งรักษามาตรฐานวินัยและจรรยาบรรณของมหาวิทยาลัย แล้วก็กลับมาช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยในอนาคต ครับ